ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับ Nicha Channel วันนี้นะคะ นิชาจะพามาเล่นเกม Roblox เนาะ ก็เล่นเกม Roblox อีกเช่นเคยเลย อันนี้นะทุกคน นิชาอยู่ที่อ่ะหวัดดีเพื่อน นิชาเลือกโรงงานนี้นะทุกคน ใหญ่มากเลยนะทุกคนโรงงานนี้ เพื่อนเราสร้างตรงนี้ได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวนิชาจะต้องรีบสร้างให้ไวๆเลย ว้าว ดาบ ดาบ rainbow อู้เจ๋ง ที่กระโดดด้วย ตุ้ง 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 ขอบคุณนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวนิชาจะผลิตของของนิชาไปเรื่อยๆก่อนนะ พอไหมเนี่ย เงินไม่พอเหรอ หรือว่าเงินพอ เงินก็พอแล้วนี่ แล้วทำไมสร้างไม่ได้อะ ทุกคนนิชาอยากจะบอกว่าทำไมมันบั๊กเนี่ย อย่าบอกนะว่าบั๊กอีกแล้ว บั๊กอีกแล้วเหรอ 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 ขอโทษนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้มันบั๊กนิดนึงนะ เมื่อกี้บั๊กนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวสร้างโรงงานกันต่อเลย เมื่อกี้มันบั๊กนิดนึงนะทุกคน อันนี้ 500 เดี๋ยวเติมเงินเพิ่มก่อน เงินบ่พอ โอเค แล้วก็มาสร้าง 60 อู้แพงจัง เดี๋ยวนิชาสร้างตรงนี้ ตรงนี้ เมื่อกี้มันเกิดอาการบั๊กนิดนึง นิชาก็เลยออกเข้าใหม่นะทุกคน 300หวัดดีหวัดดีเพื่อน ซื้อ ว้าว ได้ที่กระโดดมา เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ชึบ เฮ้ย เพื่อนเราโดนฆ่าเหรอ เดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นนะทุกคน โดยใช้ดาบนี้เลยอู้ดาบ เพื่อนมันอยู่ไหน เดี๋ยวฉันแก้แค้นให้ มันหายไปแล้วนะทุกคน พวกนั้นหายไปไหนแล้วอะไม่รู้ ไม่รู้เลยทุกคน มาสร้างต่อเลย จึ๊บ โอเคโอ้อันนี้ก็ 60เท่ากันเลย นี่สร้างตรงนี้ไปประตูเลเซอร์ ยังไม่พอ ยังไม่พอ พอละ สร้างตรงนี้เลย อู้เงินยังไม่พอแฮะ ต้องมาเติมเงิน แล้วก็มาสร้างตรงนี้ โอเค 40 40 40 40อันนี้ 60 เดี๋ยวเอาเงินก่อนเอาเงินก่อนเอาเงินก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวนิชาเอาเงินก่อนนะ เติมเงิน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 เย่พอแล้ว แล้วก็มา นี่เลย อันนี้ก็60เท่าเดิมเลย เติมเงินเติมเงิน เติมเงินเติมเงินเติมเงิน เงินพอแล้วก็มาสร้างตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอู้ มีอะไรให้สร้างหลายอย่างเลย รู้สึกว่าของมันจะแพงมากๆเลยนะทุกคน ของแพงมาก แต่ก็ไม่เป็นไรนิชาเติมเงินได้ เดี๋ยวนิชาจะออกไปสู้ข้างนอกดีกว่าวู้เก็บเงิน ว้าวนิชาอยากได้โรงงานสีแดงเหมือนเดิมอ่ะ นิชาอยากได้โรงงานสีแดงเพราะว่าโรงงานสีแดงเจ้าหญิงสวยมาก เจ้าหญิงสวยมากอ่ะสวยจริงๆโรงงานสีฟ้าของนิชาเจ้าหญิงก็ นี่ใช่เจ้าหญิงเอลซ่าไหมเนี่ย นิชาว่านิชามองไปมองมาเหมือนเจ้าหญิงเอลซ่าเลยจุ้ยเพื่อนอย่าฆ่าเราเราแค่มาดูเจ้าหญิงเอลซ่าเฉยๆเนี่ย นิชาก็งงเหมือนกันนะเนี่ยนี่ใช่เจ้าหญิงเอลซ่าปะ บ้านตรงนี้คืออะไรอะโอเค บ้านตรงนี้คือวาร์ปกลับบ้านเหรออ๋อโอเคเข้าใจแล้ว สร้างโรงงาน กันต่อเลย สร้างเลยสร้างเลยสร้างไปเลย บุกินชาวว่านิชาเห็นใครบางคนอยู่ข้างบน นี่นะ อ๋อเพื่อนเพื่อนเรา สร้างไป หวัดดีเพื่อนเราเหลือเงินแค่8 บาทเอง <laughs> นิชาเหลือเงินแค่8 บาทเองอะ25อันนี้มันคืออะไรลองเก็บดูดิ อ๋อมัน คือเงินเราสามารถเติมเงินจาก วงกลมสีเขียวๆได้นะทุกคนอ้าวหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดี อันนี้เงินไม่พองั้นสร้างตรงนี้ ว้าว สร้างตรงนี้ต่อเลย800ไม่พอ400สร้างเลย หวัดดีเพื่อน กลับมาข้างล่างแล้วก็มาเติมเงิน รู้สึกว่านิชาจะเงินเยอะกว่าเขานะทุกคน มาซ่องกันต่อเลยเงินยังไม่พออีกเหรอเนี่ย แล้วก็ต่อเติมตรงนี้ไปอีก800สร้างไป ตรงนี้ไม่พอแฮะ เดี๋ยวนิชาเติมเงินแป๊บหนึ่ง โอเค ตรงนี้พอยังอ่ะ พอแล้วเนาะ สร้างไปเลย โอ้โห อันนี้แพงมากเลยทุกคน แพงสุดๆ แพงสุดๆเลย สุดๆ สุดๆเลยอ่ะ คือแพงมาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำได้ จึ๊บ 1,000 นิชาทำได้อยู่นะ นิชาเอาได้อยู่นะ แต่อันนี้แพงมาก นิชาจะต้องรอไปก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็มาเก็บเงิน จากนั้นก็เอาไปสร้างต่อ เพื่อนเงินเท่าเดิมเลย เอาไปสร้างต่อเลย นี่ ชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนิชานับก่อนนะ เดี๋ยวนิชานับก่อน 1 2 3 ชั้นที่ 3 นิชาสร้างได้ถึงชั้นที่ 3 แล้ว เพื่อนยัง ชั้นที่ 2 อยู่เลย เพื่อนของเรายังชั้นที่ 2 อยู่เลย อู้ เพื่อนมีเงินเยอะมาก นิชาจะเก็บเงินไปให้เท่าเท่าเพื่อนอะ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ประตูของนิชานะ ประตูของนิชานี้ แล้วทำไม นิชาลอดประตูของเพื่อนได้ อ๋อ เราอยู่ห้องเดียวกัน เราสามารถลอดได้ ส่วนอันสีแดงเนี้ยเราก็สามารถลอดได้ แต่เพื่อนคนอื่นลอดไม่ได้นะทุกคน เนี่ย ดีดีดีแบบนี้เจ๋งสุดๆเลยอะทุกคนมีกับดักให้เพื่อนเราตายได้เลย ถ้าเพื่อนของเรามาบุกที่ของเราอะพื้นที่ของเราอะ นี่เลย สร้างไป นี่เลย นี่เลย โอเค มาเก็บเงินต่อ แล้วก็ไปสร้างชั้น 3ต่อเลยทุกคน วู้ เงินเริ่มแพงขึ้นแฮะ 3,000หรอ ได้เดี๋ยวจัดให้ วับลงไปข้างล่าง แล้วก็เก็บเงิน แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกทีนึง มาสร้างตรงนี้ จึ๊บ อู้ 6,000เลยเหรอ 6,000เลยหรือ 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 อู้ เพื่อนสร้างได้เยอะมากเลย เดี๋ยวนิชาจะค่อยๆเก็บเงินไปก็แล้วกัน เก็บเงินลงไป เก็บเงินไป นิชาว่าน่าจะไม่พอแหละ เดี๋ยวเอาไปอีกก็แล้วกัน เอาไปเพิ่มก็แล้วกัน นี่แหละ น่าจะพอแล้ว แล้วก็ขึ้นไปชั้นบน ชั้น 3 แล้วก็มาสร้าง โอ้โห แพงมาก เดี๋ยวนิชาจะสร้างอย่างอื่นก่อน นิชาว่านิชาจะสร้างอย่างอื่นก่อนนะทุกคน เก็บเงิน แล้วก็ไปสร้างต่อ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สร้างตรงนี้ โอเค เดี๋ยวนิชาจะสร้างอันที่มันมีเงินน้อยๆก่อนนะทุกคน เพราะว่านิชาไม่มีเงินเยอะไง นิชาไม่มีเงินเยอะเท่าไหร่นะ โอเค ชวับ สร้างตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เงินยังไม่พอเท่าไหร่อ่ะ ต่อไป โอเค เพื่อนเรานิ่งเฉยเลยอ่ะทุกคน เพื่อนของเรานิ่งกริบเลย เพื่อนเป็นไรอ่ะ ทำไมนิ่งจัง โห ตรงนี้เพื่อนของเรายังไม่ได้ทำเลยอ่ะทุกคน ตรงเนี้ย เพื่อนของเราไม่ได้ทำชั้น 2ให้เสร็จเลย เพื่อนของเราไปทำชั้น 3แล้วนะทุกคน เพื่อนไปทำชั้น 2ก่อนสิ ค่อยมาทำชั้น 3เนี่ย โอเค เดี๋ยวฉันจะวาร์ปลงไปข้างล่างก่อน เงินไม่พอเลย ของที่แบบนี้มันแพงจริงๆนะทุกคน คือแพงมาก แพงสุดเลยอ่ะ สุดๆในโลกเลยอ่ะ แพงสุดๆเลยอ่ะ น่าจะพอแล้วนะ 13แล้ว พอแล้วนะทุกคน อันนี้น่าจะพอแล้วนะ นี่ไงพอจริงด้วย ชวบสร้างเลย โอ้โห 25เลยเหรอ แบบนี้มันไม่ไหวนะ โอ้โห 600 เอ้ย ไม่ใช่ 6,000 6,000 6,000 6,000 นิชาเอาได้อยู่นะ โอเค จึงจึงจะดึงจึงจะดึงจึงจะดึง ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยทุกคน ลองดื่มดิ โอ้ดื่มได้ด้วย มันคืออะไร อ๋อ น้ำยาวิ่งไว น้ำยาวิ่งไวใช้ได้เลย นิชาจะเอาดาบไว้ข้างหน้าแล้วก็เอาน้ำยาวิ่งไวไว้ตรงกลาง โอเค มันจะทำให้เราวิ่งไวขึ้นเยอะเลย โอเค มาสร้างตรงนี้ต่อเลย อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวลองดูซิทุกคน เดี๋ยว มันไม่ช่วยทำอะไรให้เราเลย งั้นจะเอาไว้ข้างหลังเหมือนเดิมนั่นแหละ มันไม่ช่วยทำอะไรให้เราเลย ลงมาข้างล่างแล้วก็เก็บเงิน แต่นิชาว่าเงินน่าจะไม่พอแน่เลย เดี๋ยวนิชาไปเก็บ เฮ้ยอะไรเนี่ย ต้องใช้ Robux นิชาไม่ซื้อ โอเค เก็บเงิน เก็บ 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 เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปให้ดีๆ เก็บไปให้สุดๆ เก็บ เก็บ ระหว่างนิชารอเงินที่บ้านโรงงานผลิตของของนิชา นิชาจะเก็บเงินพวกนี้ไปก่อน ไปรอนั่นแหละ มันก็จะทำให้เงินเราเพิ่มขึ้นมากเลย แต่จะเพิ่มทีละ 25 บาทนะทุกคน ชึบ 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 เงินพอยังเนี่ย เดี๋ยวกลับไปที่บ้านแป๊บ โอ้ เงินพอแล้ว เออ ยังไม่พอ ยังไม่พอ แต่นิชาว่านิชาน่าจะสร้างต่อเติมใหม่ได้ละ นี่ไง สร้างตรงนี้ได้ อันนี้ไม่พออะ ไม่พอ เดี๋ยวสร้างต่อ เออ เกือบพอละ มันเกือบพอแล้วทุกคน เออ นิชาต้องการแค่ 12 ก่อน โอเค แบบนี้ แล้วก็สร้างตรงนี้ สร้างอย่างรวดเร็วทันใจเลยทุกคน แต่อันนี้นิชายังสร้างไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าแพงสุดๆเลยอะ คือแพงมาก คือถ้าเราเพิ่มชั้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ของมันก็จะเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน เฮ้ย เอาจริงดิ โคตรแพงอะ นิชาจะสร้างต่อได้ไหมเนี่ย มันมีกี่ชั้นแล้วน่ะ นิชาสร้างน่ะ หนึ่ง สอง สาม ถ้านิชาสร้าง 25 ได้ก็น่าจะเป็นชั้นที่ 4 ได้แล้วนะ ก็น่าจะไปชั้นที่ 4 ได้แล้วนะ แพงมาก แพงสุดๆในโลกเลย เดี๋ยวนิชาออกไปเดินเล่นแป๊บนึงก็แล้วกันนะ พอนิชาเดินเล่นเสร็จแล้วนิชาค่อยจะกลับบ้านแล้วทุกคน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เงินของเราพอแล้วนะ คือนิชารอนานมากกว่าเงินจะเสร็จอะ นะ ยังไม่พออีกเหรอ เฮ้ยทุกคน นิชารอมานานแล้วนะ มันยังไม่พออีก โอเค เดี๋ยวเติมไปเลย มันจะได้พอๆ เฮ้ย คือนิชารอนานมาก นิชาว่ามันน่าจะรอนานมากจริงๆ ก็เลยต้องตัดนะทุกคน Oh my gosh เฮ้ยทุกคน แพงสุดๆเลย เฮ้ย นิชาสร้างไม่ไหวนะเนี่ย ทำไมของชั้น 3 นี่มันแพงสุดๆเลยอะ คือของชั้น 3 แพงมาก แพงมากเลยอะ นิชาจ่ายไม่ไหวเลยอะ ที่กระโดดสูงนิชามีแล้วนะทุกคน เฮ้ย แพงสุดๆเลยอะ เดิน ถ้านิชาถ่ายคลิปแบบนี้เสร็จ นิชาจะไม่มาเล่นแบบนี้ตลอดไปเลยนะทุกคน ของแพงมาก คือของมันแพงจริงๆอะ ถ้าทุกคนน่ะไม่เชื่อ เนี่ย เราไปดูเลย นี่ใช่บ้านนิชาปะเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ไม่ใช่อะ ทางนี้แหละใช่ นี่ทุกคน แพงมาก มากๆเลยอะ นิชาต้องเก็บเงินให้มากๆ มากๆ มากๆเลย ต้องรอนานกว่า 25 นั้นอีกนะทุกคน 25 แสน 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 25 ก็ ที่มันเป็น 25 รอนานมาก แต่อันนี้อะ 51 รอนานกว่า แต่ดีที่เงินนิชาขึ้นมา 31 และนิชาต้องตัดอีกแล้วทุกคน โอเคค่ะทุกคน เงินของเราพอแล้ว คือนิชารอนานมากจนเพื่อนของนิชาออกไปเลยอะ เพื่อนที่สร้างโรงงานข้างๆของนิชาออกไปเลยอะ นานสุดเลยอะ คือนานมากอะ เก็บเงินไปเลือกแล้วกัน นิชาจะต้องขึ้นไปชั้นนี้เพื่อที่จะไปสร้างของมันมา สร้างเดี๋ยวนี้ สร้างเดี๋ยวนี้ โอเค สร้างแล้ว กว่าจะเสร็จ โอเค อันนี้ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ 800 8,000 8,000พูดผิด 8,000 8,000นิชาจ่ายไหวอยู่ โอเค เงินนิชาขึ้นมาเยอะแล้ว ถ้าเราสร้างเครื่องผลิตเงินเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยมันจะมีเงินให้ใช่ไหมทุกคน เราก็จะยิ่งได้เงินมาเยอะ นี่เลย ขึ้นไปขึ้นไป โอ้โห 30 เลยเหรอ อันนี้ 30 เลยเหรอ ไม่ทันเลย อ้าว มีเพื่อนมาสร้างข้างๆเราแล้ว เย้ มีเพื่อนมาสร้างข้างๆเราแล้ว หวัดดีเพื่อนหวัดดี ถ้าอันไหนอ่ะ มันต้องสร้างสองคนอ่ะ นิชาต้องการให้เพื่อนมาสร้างข้างๆด้วยอ่ะ พวกสร้างคนเดียว เพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนที่อยู่ข้างๆเราอ่ะ มันจะมาฆ่าเราได้นะทุกคน เอาน้ำยาวิ่งไวก็ละ ดื่มน้ำยาวิ่งไวจะได้วิ่งไว โอเค สร้างตรงนี้เลย จากนั้นก็ตรงนี้ แพงอ่ะ แพงมากเลยอ่ะทุกคน เพื่อนออกไปไหม โอเคทุกคน เพื่อนยังไม่ออก ถ้าเพื่อนออกไปอ่ะ คือนิชาจะออกไปด้วยเลยอ่ะ พวกของโรงงานที่เนี่ยสร้างแพงสุดๆอ่ะ คือสร้างแพงมากอ่ะ สร้างแพงมาก แพงมากๆ แพงที่สุดในโลกเลยอ่ะ <sighs> กว่าจะสร้างเสร็จ เพื่อนเรามาดี เราไม่ได้มาร้าย เพื่อนเรามาดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย ห้าชั้นเลยเหรอ เฮ้ย ด่านนี้มีห้าชั้นเลยเหรอ นิชาเพิ่งอยู่ชั้นที่สี่นะทุกคนตอนเนี้ย ห้าชั้นเลยเหรอ ทำไมมันแพงขนาดนี้ โอ้ นิชาไม่น่ามาเล่นแบบนี้เลย <sighs> ถ้าแบบนี้ขโมยเงินเพื่อนได้ก็คงดีดิ นิชาจะได้ไปขโมยเงินของเพื่อนคนเนี้ย เนี่ยเพื่อนคนเนี้ย เพราะว่าเพื่อนคนเนี้ยเงินเยอะมาก เขาถ้าใครเงินเยอะมากที่สุดคนนั้นจะได้เป็นมงกุฎนะทุกคนเนี่ย คนเนี้ย อย่างคนเนี้ยเงินเยอะมาก คือเงินเยอะมากจนได้เป็นมงกุฎเลย เปิดให้เราหน่อย โอเค เนี่ยถ้ามันขโมยเงินได้นิชาน่าจะมาขโมยเงินเพื่อนตรงนี้ได้นะทุกคน แต่มันขโมยไม่ได้ อู้ปืนอะไรอ่ะ จึง อ๋อ ปืนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นิชาก็งงอยู่ว่ามันคือปืนอะไร เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเด้อ เอ้านิชาลืมไปเลย นิชาลืมไป นิชาลืมไป ลืมไปว่าเราไม่สามารถโดนอันนี้เพื่อนได้นะทุกคน งั้นเราจะตาย ลืมไปเลย เออฉันลืมไปได้ไงอ่ะ เพื่อนออกไปยัง อ๋อ เพื่อนยังไม่ออกไปทุกคน ดีเลย เพื่อนยังไม่ออกไป ถ้าเพื่อนออกไปแย่แน่เลย เอาน้ำยานี้มาแล้วก็ดื่ม ทีวิ่งไวแล้ว แพงอะ สร้างตรงนี้กันนะทุกคน นี่ นี่ จึ๊บ โอเค จึ๊บ อีไม่ซื้อ ฉันไม่ต้องการ ฉันแค่เดินฉันเฉยๆโอ้โหว้าว ทำไมทะลุไม่ได้อ่ะ เฮ้ยทุกคน เพื่อนคนนั้นทะลุได้แล้วทำไมชาทะลุไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ว้าว เพื่อนทะลุได้เจ๋ง แต่เราทะลุไม่ได้เลย ถ้าทะลุไม่ได้นิชาก็กลับบ้านไปก่อนนะ โอเค เพื่อนยังไม่ออกไป จะไปหรือไม่ไปดี นิชาว่านิชาลุยไปเลยดีกว่า เพื่อนเปิดประตูให้เราหน่อย เรามาดีเราไม่ได้มาร้าย ถ้าไม่เปิดอ่ะเย้ทุกคนนิชาได้เป็นที่หนึ่งแล้ว เพื่อนคนนั้น น่าจะสร้างของไปเยอะนั่นแหละ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนขอเข้าไปหน่อย ใจร้ายไม่ให้เข้าไปเลย เพื่อนใจร้ายอ่ะ ไม่ให้เราเข้าไปเลย ทำยังไงดีนะทุกคน ไม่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 โอ้ลืมไปเลยว่าโดนไม่ได้ นิชาลืมไปได้ไงน่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนนิชาไม่ได้เป็นมงกุฎแล้วมงกุฎอ่ะนี่ไงมงกุฎอยู่นี่โอ้โหแล้วเงินนิชาก็เพิ่มมาเยอะมากๆเลยอู้ แล้วก็เอาไปสร้าง นี่สร้างตรงนี้ได้แล้ว นี่ โอ้ นี่ทุกคน แพงมาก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 เลย แพงมาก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 อะ นิชาสร้างไม่ไหวแล้วเด้อ เฮ้ยทุกคน แพงมาก นิชาสร้างไม่ไหวเลยอะ แบบเนี้ย ใครจะเขาจะสร้างไหว นิชาต้องตัดก่อนนะทุกคน ต้องตัดก่อน โอเคทุกคนเงินนิชาพอแล้วสร้างต่อเลย อู้200เลยเหรอ2,000เลยเหรอ นิชาว่าน่าจะไม่ใช่2,000แล้วนะ200,000เลยล่ะ อันนี้น่าจะ200,000แล้วล่ะ <sighs> สร้างมาเหนื่อยมากเลยนะทุกคนเนี่ย กว่าจะสร้างได้ นิชาเผลอไปสร้างชั้น5รอเลยนะทุกคนเพราะว่าสร้างนานมาก สร้างนานมาก อันเนี้ยก็จะนานเหมือนกันนิชาก็ต้องตัดเหมือนกัน โอเคทุกคน เงินพอแล้ว เงินพอแล้ว เออยังไม่พอยังไม่พอนิชา มันยังไม่พอทุกคนมันยังไม่พอ ยังไม่พอ เออพอแล้วพอแล้วโอเคอันนี้พอแล้วนะ ขึ้นไปชั้นบนสุด แล้วก็สร้างเจ้านี่ไว้ เฮ้ย
ค่ะอัดเสร็จยังคะ ขอรอก่อนนะ
สร้างนาน สร้างนานมากๆสร้างนานสุดๆอันนี้สร้างได้อยู่สร้างได้อยู่ กลับลงไปแล้วก็อู้100แล้วเหรอ
แม่มาด้วย
จ้า ก็สร้างได้สบายเลยนี่แบบเนี้ย ทุกคนแบบนี้น่าจะสร้างได้สบายเลยนะ อู้สร้างได้สบายมือเลย ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะหมดเพราะว่าไปเติมข้างล่างได้นะทุกคน นิชาว่านิชารอไปแป๊บเดียวเองนะ100แล้วเหรอ ตอนนั้นที่นิชาสร้างนิชารอไปแป๊บเดียวเองนะ100แล้วเหรอ นี่ เงินเยอะมาก เงินเยอะสุดเลย อู้เงินของนิชาเยอะมากๆเลยนะทุกคน ว้าว เจ๋งเลย แบบนี้ก็สร้างได้สบายสบายเลยละสิ แต่มันยังมีเครื่องผลิตอีกเหรอ เฮ้ย นิชาไม่อยากคิดเลยนะว่า มันจะมีเครื่องผลิตด้วยอ่ะ เพื่อนออกไปยังอ่ะ เพื่อนยังไม่ออกนะทุกคน ตั้งแต่ที่นิชาสร้างมานานมากๆเลยเนี่ย เพื่อนของนิชายังไม่ออกไปจากแบบนี้เลยนะทุกคน ดี ดีเลยดีเลย นิชาจะได้ไม่ต้องไอเนี่ย จะได้ไม่มีใครเข้ามาได้แล้ว แต่น่าจะเข้ามาได้อยู่นะ เพราะว่าเพื่อนของเราได้แค่หนึ่ง สอง สาม สามชั้นเองอะเนอะเพื่อน ทำไมเธอสร้างไวจังอะฉันแทบสร้างไม่ทันเลยนะ อ้าว ก็คนเข้าก่อนสิ ก็ต้องไวก่อนสิ โอ้ฉันอยากทางไวๆบ้างอะออกเข้าใหม่ได้ไหม ไม่ได้ สร้างแล้วก็ต้องสร้างเลยสิ <sighs> เดี๋ยวนิชาต้องลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวต้องไปเก็บเงินเพิ่มก่อน เงินไม่พอ โอเค เงินพอแล้ว จากนั้นก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปให้ถึงบนสุดเลย โอ้ทำไมต้องมีเครื่องจักรอีกด้วยเนี่ย นิชาไม่ชอบเครื่องจักรเลย 200 เงินของนิชาหายไปไหนอะมีใครเงินเยอะกว่านิชาบ้าง คนนี้ก็ไม่ใช่หรือว่าเพื่อนของนิชา เพื่อนของนิชาใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่เลยจริงเหรอ ใช่เลยเหรอ นึกว่านิชาจะปล่อยไปได้เหรอ นี่ เงินนิชาเยอะกว่าเพื่อนแล้ว แค่นิชาไปเติมเงินที่เครื่องผลิตของนิเอ้ยไม่ใช่ ถ้านิชาไปเติมเงินที่ตรงเนี้ย นิชาก็ได้เป็นมงกุฎแล้วไม่เห็นยากตรงไหนเลย นิชาต้องการเป็นมงกุฎคนเดียว นิชาไม่ต้องการให้ใครมาเป็นมงกุฎของนิชา เพื่อนยังไงก็เอามาดิมงกุฎเดียวกับฉันฮึดีเจ๋งมากเลยวู้นิชาชอบมากเลยอ่ะ ถ้านิชาได้เป็นมงกุฎอ่ะว่ามงกุฎมันสวยอ่ะ มงกุฎสวยมาก